สวัสดีค่ะ เกียวนะคะ จากบริษัทเอกดำรงแมชชีนทูล วันนี้เราได้มาพบกันอีกแล้วในวันดีๆแบบนี้ สินค้าที่จะมาแนะนำในวันนี้นะคะ เป็นแบรนด์ eGrip แหมพอพูดถึงแบรนด์ eGrip ก็ขยับกันมารัวๆเลยนะคะ สินค้าที่ว่านี่ก็คือปากกาจับชิ้นงานรูปตัว C หรือที่ช่างทั่วไปเขาเรียกว่า C-Clamp เป็นอุปกรณ์พื้นฐานสำหรับงานช่าง ช่างไม้ ช่างเหล็ก หรือแม้แต่งาน DIY ต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ ใช้สำหรับหนีบแล้วก็ยึดชิ้นงานต่างๆ ให้อยู่คงที่ C-Clamp นี้ประกอบด้วยโครงตัว C ที่ทำจากเหล็กคุณภาพสูง มีความหนาแข็งแรงตามมาตรฐาน eGrip นอกจากนี้ก็ยังมีด้ามขันที่มีลักษณะเป็นแท่งเหล็กมีเกลียวละเอียดใช้สำหรับปรับขยายปาก C-Clamp พร้อมส่งกำลังในการออกแรงบีบ ยึดชิ้นงานได้ตามที่ต้องการได้แน่นหนา ได้ยินกันแบบนี้แล้วสนใจแล้วใช่ไหมล่ะคะ อย่ารอช้าติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บริษัทเอกดำรงแมชชีนทูลตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ